สวัสดีค่ะเด็กๆคะมาพบกันในวันพุธนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาทำใบงานที่ 8 กันนะคะ เด็กๆคะหน้าตาของปกวิชาคณิตศาสตร์ของคุณนุ่น นี่มีคอควายนอนเน้นสระอีต่อเต่าแบบนี้นะคะ นี่เด็กผู้หญิงใส่กระโปรงแบบนี้ค่ะ วิชาคณิตนะคะ เด็กๆดูตรงนี้นะลูก เขาเป็นเอกสารประกอบการเรียนผ่านวิดีโอนะคะ อีกอันนึงที่เป็นรูปคำว่าแบบฝึกนะคะ แบบฝึกหัดเอาไว้ทำที่บ้านนะคะ ไม่ต้องมาส่งครูนุ่นนะคะ ในส่วนใบงานนี้เราจะเอามาส่งตอนที่เปิดเทอมนะคะ ไม่ใช่เปิดเทอมสิ เปิดเรียนเนาะ ดูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย วันนี้นะคะเขาบอกว่าให้เติมตัวเลขที่หายไป เด็กๆสังเกตดูไหม วันนี้มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังของเขา เราจะต้องช่วยกันเติม ซึ่งเป็นจำนวนนับค่ะ การเรียงลำดับจำนวน เราจะได้เรียนในครั้งต่อไปนะคะ ถ้าเราเติมจำนวนเขาได้ การเรียงลำดับจำนวน ก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ข้างล่างวันนี้ก็จะเป็นเลข1ถึง25 เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆเปิดเจอหรือยังเอ่ย ก่อนที่เหมือนเดิมค่ะ ที่เราจะเติมตัวเลขวันนี้เราจะนับ1ถึง50นะคะ โอเคไหม พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามานับกันเลยค่ะ ชูมือซ้าย ชูมือขวา กำไว้แน่นๆค่ะ จากนั้นเรามานับเลขกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เก่งมากค่ะถึง 50 แล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะเด็กๆคะเราจะนับลดนะคะ นับลดจาก10ไปหา0นะคะ ตั้งใจนับนะคะ เพราะว่าวันนี้เราอาจจะได้นับลดด้วยนะคะ พร้อมแล้วเหมือนเดิมค่ะ ชูมา นิ้วข้างละ5 5 รวมกันเป็น 10 นะคะ 10 นิ้วของเรานะ นิ้วมือน้อยๆของเด็กๆนะคะ ชูขึ้นมาลูก จากนั้นนะคะ เราจะนับถอยหลังโดยการหักนิ้วลงนะคะ 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20ค่ะ ต่อไป 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆจำได้อยู่ใช่ไหมนับเพิ่มนับลดยังไง เรามาดูในใบงานของเราดีกว่าค่ะ หยิบดินสอขึ้นมาเลย หยิบดินสอขึ้นมาเลย หยิบดินสอนะคะ ครูนุ่นจะใช้สีเพื่อที่ว่าเด็กจะได้เห็นนะ ดูนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขที่หายไป เรามาดูนะคะ ใบงานที่8เลขตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ เลขอะไรนะที่หายไป เพราะฉะนั้นก่อนถึง11เป็นเลขอะไรนะ เราต้องนับใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิธีที่จะง่ายนะคะ เด็กๆคะให้เติมเลขข้างหลังต่อไปก่อนนับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ ครูนุ่นจะให้นับเพิ่มก่อนแล้วเราค่อยไปนับลดทีหลังนะ เอาวิธีง่ายๆก่อนนะคะ ง่ายต่อเด็กๆด้วยนะคะสำหรับครั้งแรกที่เรายังไม่เคยเรียนแต่คนที่ได้เรียนกับครูนุ่นไปบ้างแล้วก็มีนะคะ ดูนะคะ11นับเพิ่มค่ะ11 12เติมลงไป12เติมไปในช่องนี้นะ ดูนะคะ นับเพิ่มนะคะ เติมไปข้างหลังตรงนี้ก่อนนะคะ11 12เราเจอ13ต่อจาก13เป็น14เราก็จะได้แล้วนะคะ11 12 13 14ต่อไปนี้เราจะมานับถอยหลังกันค่ะ14 13 12 11 10ถูกต้องค่ะ เรานับถอยหลังนะลูก เห็นไหม ข้อนี้เราก็จะได้10 11 12 13 14ค่ะดูเลยคนไหนที่ไม่เข้าใจดูตรงนี้ได้เลยนะคะ เด็กๆใช้วิธีนับนิ้วเพิ่มนะคะ 10 11 12 13 14ใช่ไหม ต่อไปค่ะ14 13 12 11 10เราใช้วิธีนับนิ้วลงนะคะนับลดนะ ต่อไปค่ะเราจะทำเป็นแนวตั้งก่อนเลยนะ ลงมาข้างล่างค่ะเขากำหนดเลข13 14มาให้อยู่แล้วนับต่อไปเลยค่ะ13 14 15ไว้ไม่สวย เด็กๆเขียนสวยๆนะ13 14 15แล้วก็16แต่สังเกตเห็นดูตรงนี้นะคะเรายังไม่ได้เติมข้อนี้ยังไม่เสร็จนะคะ นับถอยหลังค่ะ นับถอยหลังนะ มี5จำนวนชูมาแค่5นิ้วก็พอนะคะเริ่มจาก16ค่ะนับลดไปหาข้างหน้านะนับลดนะคะ16 15 14 13แล้วก็10อะไร12ค่ะเพราะฉะนั้นดูตรงนี้นะคะ16 15 14 13 12เห็นไหมคะ เติมเลข12ไปเพราะ12มาก่อน13เราก็จะต้องนับจาก12 13 14 15แล้วก็16นะคะ เห็นไหม10บางคนก็จะนับ1ถึง13ก็มีก็ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่คุณนุ่นจะสอนวิธีนับเพิ่มนับลดนับถอยหลังไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ เพื่อประหยัดเวลาเรานะ คนไหนที่จำนวนนับแม่นนะคะก็จะคิดออกเลยค่ะว่าก่อนถึง13ต้อง12แน่นอนเลย12 13 14 15 16คนนี้ ถ้าเราแม่นยำในจำนวนนับนะเราก็จะคิดออกได้แป๊บเดียวเองค่ะส่วนคนไหนที่ยังไม่แม่นยำนะคะให้ใช้วิธีเหมือนคุณนุ่นไปก่อนนะคะโอเคไหมนับลดไปทีละจำนวนใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งหงุดหงิดตัวเองว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ ทำได้แน่นอนค่ะเปิดเทอมมาเปิดเรียนมาคุณนุ่นก็จะสอนอีกค่ะไม่ได้ทิ้งเด็กๆไปไหนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้นะ เขามีจุดๆให้16 17ต่อไปก็เป็นอะไรคะเราจะนับเพิ่มก่อนแล้วเราค่อยนับลดนะนับเพิ่มไปข้างหน้า16 17 10อะไรคะ18ค่ะเขียนเลข18ข้างหลัง17เลยนะ16 17 18แล้วก็19ค่ะเติมจำนวนไปค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆได้ไหมลูก ต่อไปเราจะนับลดค่ะ เพื่อที่จะเติมข้างหน้าเลข16นะ ข้างช่องว่างตรงนี้นะคะ ที่เรายังไม่ได้เติม เราจะมานับลดด้วยกันค่ะ19 18 17 16 10อะไรคะ15ค่ะ เก่งมากเลย เราเติมเลข15ลงไปค่ะ เราจะนับถอยหลังนะ นี่เห็นไหมคะ19 18 17 16 15นี่เก่งมากเลย เห็นไหมคะทันไหมลูกเดี๋ยวคนให้ดู บางคนก็จะเริ่มเข้าใจแล้ว แต่บางคนก็ยังมีงงๆอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ได้ทำอีกค่ะ เป็นการฝึกทำนะคะ ฝึกทำฝึกคิดค่ะ คนไหนที่ไม่ชอบนับนิ้วมือ ก็อาจจะงงๆหน่อยนะคะ คนไหนที่ไม่ชอบนับเลขเลย ก็อาจจะทำได้ช้าหน่อยนึงนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะช่วยหนูได้คือต้องฝึกนับเลขนะคะ กางนิ้วมือของตัวเองออกมาให้ชินค่ะ ต่อไปค่ะ นี่มีจำนวนข้างหน้าให้แล้ว เพราะฉะนั้นนับเพิ่มไปทีละหนึ่งเหมือนกันเลย 20 เริ่มจาก 20 นับต่อเลยค่ะ 21มี 2 กับ 1ได้แล้วนะคะ 20 21 22 20 อะไรต่อคะ 23 แล้วก็ 24 นี่เก่งมากเลยค่ะ 20 21 22 23 24 นะคะ เพิ่มทีละนิ้วนะลูก นิ้วมือเราอาจจะไม่ตรงกับจำนวนนับไม่เป็นไร แต่คุณนุชต้องการให้รู้ว่านับเพิ่มไปทีละนิ้วควรจะเป็นจำนวนที่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะ แถวนี้ แถวนี้นะคะ แถวนี้นะ ต่อไปนะคะ ก่อนถึง 12เป็นเลขอะไร ใครได้แล้วเติมไปเลย ส่วนคนที่ไม่ได้ใช้วิธีเหมือนคุณนุ่นค่ะ 12 ต่อไปก็เป็น 10 อะไรคะ นับต่อไปข้างหน้าก่อนนะคะ นับเพิ่มไปข้างหน้านะ 12 13 ค่ะ เติมตรงนี้นะ ไม่ได้เติมข้างหน้านะ เติมข้างหลัง 12 นะคะ 12 13 14 แล้วก็ 15 ที่สำคัญที่สุดคือหนูต้องรู้จักตัวเลขนะคะ ถ้าหนูไม่รู้จักตัวเลขมันจะยากหน่อยนึงนะ 12 13 14 15ต่อไปเรามานับลดกันค่ะ15นับถอยหลังนะ14 13 12แล้วก็11ค่ะ นี่เห็นไหม เราก็จะได้จำนวน11 12 13 14แล้วก็15คือคำตอบในข้อนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องข้างล่างตรงนี้เขากำหนดเลข12มาให้ เขากำหนดเลข12มาให้เพราะฉะนั้นเด็กๆนับจำนวนเพิ่มไปเลยค่ะ12 13 14 15ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมเลข10 3 14 15แล้วก็16ลงไปค่ะ เห็นไหมคะ นับยังไงนะ12 13 14 15 16ค่ะแล้วก็จะได้จำนวน15มีอยู่แล้วไม่ต้องเขียนเติม16ไปเลย นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ ข้างหน้า14หายไปอีกแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้มีการนับลดแน่นอนค่ะต่อไปนะคะเริ่มจาก14เลยลูกนับ14ค่ะ14นับเพิ่มนะ15 10อะไร16เขียนไปเลย16 10อะไรต่อ17นะ เก่งมากค่ะ14 15 16 17เหลืออีกหนึ่งจำนวนซึ่งเราจะต้องนับถอยหลังด้วยกันนะคะ กางนิ้วออกมาค่ะ17 17 16 15 14แล้วก็13เก่งมากค่ะ13มาก่อน14นะ เห็นไหม13 14 15 16 17ได้แบบนี้เลยค่ะ วิธีแบบนี้เด็กๆจะเข้าใจง่ายนะคะ บางคนนับเลขแล้วหยุดไม่ได้ มันจะยากสำหรับเด็กๆไปครูนุ่นเลยใช้วิธีนับถอยหลังให้นะลูกนะ แต่ที่สำคัญอย่างที่ครูนุ่นบอกนั่นแหละค่ะถ้าเราไม่รู้จักตัวเลขไม่รู้จักจำนวน มันยากแน่นอนค่ะวิชานี้ ดูนะคะ ต่อไปค่ะ20ค่ะ20นะคะ นับต่อนะนับเพิ่มก่อนนะคะนับเพิ่มแล้วเราค่อยนับลดนะคะ20 21ต่อไป20 21แล้วก็22แล้วถึงจะเป็น23นะคะเห็นไหมคะ ต่อไป ช่องข้างหน้าค่ะยังไม่เสร็จเราก็ต้องนับลดนะคะ23 22 21 20เด็กๆคุณต้องใช้นิ้วมือให้นะ23นับถอยหลังจากข้างหลังมาข้างหน้านะ23 22 21 20จากนั้นเป็นอะไรคะนับถอยหลังนะ23 22 21 20 10 9มี1กับ9ค่ะ เราก็จะได้จำนวนนับ19 20 21 22แล้วก็23นะคะ เผื่อเราได้ทำข้อสอบนะ โอเคค่ะ นี่เห็นไหมคะเสร็จแล้ววันนี้ข้างล่างเหมือนเดิมค่ะจำนวนนับ1ถึง25นะคะคุณนุ่นจะให้เด็กๆเติมลงไปด้วยตัวเองเลยค่ะ เป็นยังไงคะใบงานที่8วันนี้อาจจะงงนิดนึงนะคะอาจจะยากไปหน่อยแต่คุณนุ่นรู้ว่าพี่อนุบาล2ทำได้ ให้มีความอดทนให้มาก ฝึกฝนให้บ่อยนะคะแล้วจะช่วยให้เราเนี่ยทำงานทุกอย่างได้ง่ายค่ะ สำหรับวันนี้วันพุธคุณนุ่นลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันในวันพฤหัส บ๊ายบายค่ะ